สอนวิธีในการใช้มวย เพราะนั้นพอใช้วิธีในการใช้มวยผ่อนนี่คือผ่อน
ผมสงสัยก็มาถาม
ชี่มันก็ลง
อธิบายครั้งแรกอาจจะไม่รู้เดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันรู้เอง
นะ หัวไหล่ทิ้ง ศอกตรงอันนี้หลักที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะยกมือขึ้นป้องมือทำไมถึงว่าอยู่ตรง
พอหาเจอแล้วมันก็จะรู้
ตรงตรงช่วงโจกเพื่อในลักษณะป้องเปลี่ยนเปลี่ยนแรงเปลี่ยนทิศ
ใช้ที่สอง ตัวที่ผมบอก
นะ
ใช้
แล้วยกมือขึ้นป้องปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ
มันมันต้องรับทั้งตัว
เปิด หาวงกลม หาวงกลมเนี่ยตรงนี้จะงอนิดหนึ่ง
มา
เพื่อแรงย้อนเข้ามาอย่างนี้ พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย ผ่อนเอวเนี่ยผ่อนเอว ตัวนี้ก็หาวงกลมแล้ว เนี่ยตัวก็ตรง ไม่เคลื่อน ผ่อนเอว ขาค่อยๆวาง
ครับ มาเลเซีย
นะ
สวัสดีค่ะ
แล้วเราก็ต้องหาแรงสัมพันธ์ภายในกับภายนอก บนล่างให้เท่ากัน
ต้องต้องมีภายในภายนอกให้มัน balance กัน
อันนี้เหอ นะเหอ เหอ นะ
ครับอยู่ถึงขั้นไหนแล้ว
เหอเสื้อผู้ เนี่ยอย่างเงี้ย มือแม้แต่มือเขายังต้องให้วางที่ตรงปลายจมูกเลย องศาเนี่ยเก้าสิบ ตัวไม่ ตัวไม่เคลื่อนเจ็บก้น ตัวนี้เนี่ย ใช้ขาหลังเนี่ยถ่ายน้ำหนัก เป็นเหมือนน้ำไหลลื่นลงไป
แต่ว่าเขาเขาเขาได้แรงข้างหน้าครับ
ก็จะอยู่ในลักษณะ ถ้าฉี่ซื่อก็แตกต่างฉี่ซื่อ
อืม
ฉี่ซื่อจะเบาเบามาก ฉี่ซื่อเบามาก
แต่วันพรุ่งนี้ผมก็มา ก็คือว่า อาจารย์ยังฟังเนี่ย จะมีกิจกรรม ตอนเย็นนะ ที่ให้เราไปจัดเป็นที่ แต่ที่นี่ท่านอยู่มาละ วันนี้มีจุดยาว
วงกลมนะ
ตาลง
ขาเนี่ยไม่เคลื่อนเคลื่อนแต่หัวเอว
อาจารย์อาจารย์
นะขาผมนิ่ง
แล้วก็มีเสียงดาวแล้วก็จะดาว
จับวงกลมบนล่าง
ดาว ตะเกียงเก้าดวงตะเกียงเก้าดวงนี่ก็จะเป็นดาวนพเคราะห์เก้าดวงส่วนดาวนพเคราะห์เนี่ยยาวมากไปที่โมง แล้ว งานนี้เป็นที่ที่จะ ให้เมื่อกัน เพราะว่าโปรแกรมมันจะเป็นอย่างนี้ ถึงวันแล้วเนี่ย ตอนเย็นเนี่ยก็มีเวลาเนี่ย แนะนำก็คือคุกคิกเลิฟเนี่ยเป็นอาหารที่ถูกที่ฟันธงได้ว่าอร่อยที่สุดในประเทศไทยแล้วแต่ราคาถูก
เราจะ
แต่ว่ามันต้อง
ค่อยๆฝึกทีละท่า
ไป
ใช้ใช้ทีละท่าถ้ารู้จักท่าเดียวปุ๊บเดี๋ยวมันก็ได้มวยทั้งหมด
เปลี่ยน
โอเคครับ
ก็เป็น